จริงๆจะทำคลิปคณา2คลิปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปทำหาเงินจากเข้มมุกดาด้วยแต่ว่าโอเคแถมอีกคลิปหนึ่งนะครับ คือนึกขึ้นมาได้พอดีว่า ตั้งแต่หลังจากที่ไม่ได้มงสงขลาเนี่ยผมกลับมองเป็นเรื่องดีนะเหมือนคณาปลดปล่อยทุกอย่างด้อมก็เพิ่มอะไรต่างๆผมว่ามีลุ้นมงใหญ่ด้วยและแต่เดิมเนี่ย ผมก็แบบค่อนข้างจะเป็นแนวสไตล์แบบ เน้นแนวแบบ ผิวเข้มๆมากกว่าไงเน้นแนวแบบไม่หวานไอ้เน้นแนวแบบว่าแบบหน้าคมๆใช่ไหมครับ แต่ตอนหลังจากที่คณาไม่มงเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีออร่าบางอย่างขึ้นมานะผมเลยมองว่ามีลุ้นถึงมงใหญ่ได้เลยนะครับ แต่ผมอยากให้ปลดปล่อยอย่าไปคิดถึงเรื่องมงแม้แต่มงจังหวัดก็ไม่ต้องมาคิดนะครับ ผมชอบคำหนึ่งนะครับผมเป็นแฟนนิยายกำลังภายในแล้วว่าพวกแบบจีนๆก็จะมีคำว่าเซนหรือปล่อยวางหรือว่าแบบเหมือนเต๋าปล่อยวางเงี้ย มัน ในเรื่องในนิยายของหงอี้เนี่ยนะเขาจะมีเรื่องมังกรคู่สู้สิบทิศ มันจะมีผู้ยิ่งใหญ่คนชื่อดาบสวรรค์ซ่งเสีย เขาจะแบบว่า พูดอยู่2ประโยคหนักๆที่ผมชอบนะครับเขาจะเก่งเรื่องดาบมั้งเขาฉายาดาบสวรรค์นะครับไอ้ดาบตัวเนี้ยเขาบอกเขาฝึกถึงขั้น นอกจากดาบแล้วไม่มีวัตถุอื่นใดอีกนะคือมันเท่นะคือคล้ายๆว่าแบบมีแต่ดาบอ่ะคือมันเหมือนกับว่ามันเป็นกึ่งเชิงปรัชญานะว่าแบบเหมือนกับว่าการที่เราลืมทุกสิ่งรอบตัวแล้วเหลือแต่ดาบเนี่ยมันทำให้มีพลังเพิ่มแล้วก็แบบมีความเก่งเพิ่มอันนี้ก็เป็นแนวปรัชญาหน่อยแต่หลังจากที่เขาแบบ ผมไม่แน่ใจว่าตอนหลังเขาเจอกับพระเอกแล้วเขาก็บรรลุอีกขั้นหนึ่ง ชอบคำนี้ครับได้รับดาบแล้วหรือลืมเลือนดาบ หมายถึงว่าลืมเลือนดาบคณาก็ต้องลืมไปเลยนะลืมแล้วเดี๋ยวจะได้นี่เป็นหลักปรัชญาของจีนนะครับ คือทีเนี้ยมันมีคำพูดประโยคนึงซึ่งแม่วายพูดเลยแล้วผม คือแม่วายก็พูดตรงๆว่า เขาก็เชียร์คณานะเพราะเขาบอกว่าอยากให้คณาได้มงที่สงขลาเขาจะได้มาช่วยขายของอะไรของเขาอะ คืออันนี้ไม่ได้นั่นนะเขามองคนละมุมและหลายคนก็บอกคณามีลุคเดียวลุคสวยนะแล้วก็เน้น ต้องควรจะมีพี่เลี้ยงและอันนั้นก็แล้วแต่คงจะได้ฟังกันเยอะแล้ว สำหรับผมอะ ก็เห็นด้วยแต่ถ้าเกิดมันไม่มีพี่เลี้ยงหรือคณายืนยันจะเป็นแบบเดิมลุคเดิมผมก็ไม่ติดเพราะผมชอบคำพูดของแม่วายที่พูดเรื่องกระทิง ในคำของเขากระทิงก็เหมือนกับว่าดุเกินไปไงแต่ผมกลับมองในด้านดีเพราะผมอยู่ตลาดหุ้นผมชอบกระทิง <laughs> แน่นอนอาจจะมดเป็นตีแบบจีนนะครับตื่นเจ้าแสบเป็นหมีนะหมีเนี่ยไม่ชอบตบลงแต่หมายถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีกระทิงก็ต้องมีหมีมีช่วงขึ้นก็ต้องมีช่วงลงแต่ถ้าคณาจะกระทิงอย่างเดียวเนี่ยผมก็ ไม่ติดนะครับแล้วก็บอสก็น่าจะชอบกระทิงนะครับเพราะว่ากระทิงนี่คือหุ้นบอสจะได้ขึ้นช่วงนี้ก็ ลงมาเหลือเกินนะครับและผมว่าคณาเนี่ยพร้อมในทุกจุด นะครับโอเค B4 เนี่ยอาจจะยังขายไม่ได้เทพเท่าแบบอีกหลายๆคนที่เขาอยู่แนวหน้าแต่ผมว่าหลังจากด้อมเพิ่มก็น่าจะเทพเพิ่มยิ่งถ้ามีกระแสมีพลังบางอย่างเนี่ยคณามีโอกาสดึงดูดคนได้เยอะนะอย่างสมมุติว่าถ้าเป็นเคสกรุงเทพนะแล้วได้ไปจัดกับ PD กรุงเทพนะครับคุณตัวขายถูกเนี่ยขายของได้เยอะมาก โอ้ยพีดีจะยกไอ้คณาจะยกระดับเลยถ้าเกิดไปได้วิชาได้อะไรมานะครับได้ด้อมเพิ่มได้อะไรมาเนี่ยนะ ยกระดับอีกขั้นหนึ่งได้ นะครับแล้วก็ คือมันต้องมองสองมุมนะ อย่างผมเนี่ยสไตล์แบบชอบหน้าคมๆเข้มๆใช่ไหมครับแล้วนางงามโดยทั่วไป traditional ก็ต้องเป็นอย่างนั้น แต่ยุคใหม่ของบอสเนี่ยเขาก็เน้นสายหวานสายหวานก็ขายของได้เยอะอย่างน้องเกสอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็ขายของได้เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมองเป็นสองมุมแล้วเขาบอกถ้าเป็นพวกดาราเนี่ยก็ต้องหน้าหวานด้วยอีกคนก็ยังมีความติดหวานและชอบหวานคณาก็ไปถึงขั้นมงได้นะครับมีทั้งคือคณาใน beauty queen อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเป็น beauty queen แบบสายหวาน ถูกไหมครับ คือ อย่างนี้ต้องบอกว่า มันก้ำกึ่งนะครับสายหวานหลังๆก็แทรกขึ้นมาได้อย่างลินมาลินใช่ไหมฮะแต่สายเข้มเนี่ยเขาก็ยังครองอยู่แต่มันไม่แน่ นะครับยิ่งได้นาทำด้อมได้เยอะเนี่ยนะฮะผมไปดูในด้อมของคณานะครับมีคำพูดประโยคนึงเขาบอกว่าเนี่ย จะมีจังหวัดไหนที่จะไม่รับคณาถ้าเกิดด้อมเพิ่มถึง 5,000 แล้วขายของได้มันก็มีคนบอกก็เนี่ยก็ที่ผ่านมา ก็ไม่รับแต่อันนั้นน่ะเป็นแค่เคสเดียวแล้วผมกลับมองว่านี่แหละคือโอกาสที่ฟ้าประทานหมายถึงว่าคณาไม่เหมาะคือไม่ได้บอกดีไม่ดีนะต้องแรงคณา อาจจะเหมาะกับกรุงเทพมากกว่าฟ้าประทานให้ลงกรุงเทพ นะครับมีคนกลัวว่าถ้ากดชาเบลไม่ได้ภูเก็ตจะมากรุงเทพอันนั้นน่ะอย่าไปต้องไปคิดเยอะ ที่ผมกลัวเรื่องกรุงเทพอาจจะโปรโมทน้อยหรืออะไรแบบนี้มากกว่านะ คือแบบลุยไปเลย นะครับต่อให้ไม่ได้เดี๋ยวก็ไปอีกจังหวัดหนึ่งคือ ผมอะ แค่อย่างเดียวคณาอย่าท้อเพราะคณามีความพร้อมทำไมผมคิดว่าคณามีความพร้อมก็ดูดิไม่ได้มงก็ยังมีด้อมเพิ่มตั้งเยอะแยะอะ ใช่ไหมครับ ที่สำคัญคือคณา มีออร่าที่เพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะแล้วยิ่งแบบแล้วจริงๆต่อให้เป็นกระทิงนะเป็นภาพลักษณ์กระทิงนะต่อให้ไม่โยงกับตลาดหุ้นนะมันก็ดูมีความเก๋ไก๋ที่เป็นกระทิงอะแบบสาวยุคใหม่ฉันมั่นใจฉันดุดันนะ จะยังไงถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยผมไม่ติดคณาจะเป็นแบบไหนก็ได้ขอให้เป็นตัวเองขอให้ทำแล้วมีความสุขนะครับส่วนเรื่องเครียดเนี่ยนะครับ ก็แก้ไม่ได้ก็ไม่ต้องแก้นะผมก็เป็นคนเครียดเยอะคิดเยอะนะครับแต่ ผมก็พยายามแก้มาตลอดนะ ตอนนี้ดีขึ้นเยอะมากเลยนะครับ หลังจากที่ผมได้ค้นพบอันหนึ่งคือผมเคยอ่านพวกศาสนาเนี่ยมาเยอะอยู่นะ ก็ จนมาได้ คือเคยอ่านแนวคิดแบบนี้แล้วนะแต่ก็ยังไม่ตกผลึกจนตอนนี้เริ่มตกผลึกแล้วคือสมมุติว่าเรามีความฟุ้งซ่านอะไรในหัวนะปล่อยมันไปเราแค่ดูเฉยๆหรือเราแค่อยู่ไปแล้วเราก็เดินหน้าของเราต่อไป อันนี้ก็แค่นั้นเองนะ แต่คือผมเดาว่าพออยู่สงขลาเนี่ยหนึ่งอาจจะขนาดจะไม่มีพี่เลี้ยงไม่มีคนคอยปรับทุกข์ก็เลยเกิดความเครียดว่าจะต้องนั่นต้องนี่เป็นตัวเก่งก็จะแพ้ไม่ได้เงี้ยแต่พอแพ้แล้วเนี่ยทุกอย่างมันเหมือนเปิดกว้างไงฉันทำไมจะแพ้ไม่ได้ฉันก็แพ้ได้ถูกไหมก็ลุยใหม่กลับกลายเป็นแบบดีไปเลยใช่ไหมครับก็ลุยใหม่ไปเรื่อยๆไงโอเคแน่นอน คือตรงนี้เนี่ย การประกวดเสียเงินนะเพราะเนี่ยผมก็แนะนำว่าก็ไม่ต้องไปลงทุนเยอะนะครับก็ลงทุนเท่าที่ลงทุนได้ยังไงคณามีความแบบ สวยอยู่แล้วแล้วก็หลายๆอย่างดีดีทุกอย่างอยู่แล้วไงไม่ต้องลงทุนเยอะ ผมว่าต้องได้จากจังหวัดนะครับหรือถ้าอยากจะลดต้นทุนนะหาพี่เลี้ยงหรืออื่นๆก็น่าจะได้อีก นะมันได้หลายทางนะครับหรือหางานเพิ่มหรือเนี่ยงานด้อมกับเหมือนงานคู่กับแสบหรืออื่นๆหรือแบบนู่นนี่นั่นหรือว่าก็ได้ข่าวมีคนจะจ้างคณาไลฟ์หรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับอีกใช่ไหมครับผมว่ากระแสมาเนี่ยเดี๋ยวก็ได้งานนะดังนั้นเนี่ย ไม่ต้องไปกลัวเรื่องต้นทุนเยอะเราไม่ต้องไปลงทุนเยอะเราก็ชุดเท่าที่มีนี่แหละผมเชื่อว่าได้ นะผมเชื่อว่าได้ต่อให้ไม่ได้ผมเชื่อว่า สมมุตินะ ลงแล้วไม่ได้อีกจังหวัดที่3ก็ต้องได้นะไม่ต้องไปเครียดคณามีทุกอย่างที่พร้อมแล้วไม่ต้องไปเครียดเลยเป็นตัวของตัวเองเลยได้เลยเต็มที่เลยเอาแบบเน้นสนุกอ่ะ หรือถ้าตอนนี้นะ กลัวว่าจะเครียดใช่ไหม แต่ยังไม่ได้ประกวดนี่เพราะตอนนี้ในระหว่างรอก็สนุกสนานเต็มที่ไปสิ ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะถ้าจะมีความอะไรในหัวปุ๊บเข้ามาก็ปล่อยมัน คือตอนนี้ผมก็ฝึกได้ระดับหนึ่งนะก็ปล่อยมันแล้วเราก็ทำของเราไป นะครับแล้วก็มาไต่ตองอาจจะมีการจดโน้ตการจดโน้ตเนี่ย มันช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ไม่ได้ช่วยเยอะนะแต่หลังๆผมค้นพบอย่างหนึ่งก็จดไว้ แล้วก็ไม่ต้องไปจริงจังกับโน้ตคือบางทีเราไปคิดว่าเราต้องคิดออกแล้วจดไว้เพื่อดูเปรียบเทียบก็แค่นั้นจบนะพอทำทุกอย่างปล่อยวางเนี่ยพลังมันมาเอง นะครับคณาอย่าลืม ได้ละได้ดาบแล้วลืมเรือนดาบ นะครับ มั่นใจมากๆเลยนะว่ามีลุ้นไปถึงมงใหญ่เลยมันอยู่ๆเป็นความมั่นใจเพิ่มขึ้นมาเองนะครับ และที่มันแบบว่านั่นมากผมทำคณาตอนนั้นคลิปมาตอนกลางคืนใช่ไหมครับคนดูหลักพันนะ ปรากฏว่าตื่นเช้ามาเอ้าน่าจะเป็นช่วงบ่ายแล้วผมตื่นสายไงเฮ้ยหลักหมื่นแล้วว่ะแต่มันก็ไม่ใช่อันนี้เป็นแค่ความประทับใจเฉยๆแต่ว่าที่มากกว่านั้นนะผมมีความปิ๊งขึ้นมานะหลังจากนั้นวันสองวันผมปิ๊งขึ้นมาได้ว่าคณามีลุ้นมงใหญ่เลยนะ แต่เดิมผมไม่มองว่าจะมงใหญ่เพราะว่าอาจจะส่วนหนึ่งเพราะว่า ผมคิดว่ามงใหญ่ต้องมีความแบบความคมเข้มคือปีมารินเนี่ยอาจจะเป็นปียกเว้นและหลังจากนั้นก็อาจจะมีความเข้มแล้วที่สำคัญคือ ปีนี้แข่งขันกันสูงนะผมว่าปีที่แล้วยังไม่สูงเท่าปีนี้นะโอ้โหแบบยอดขายกันปุ๊บปังผมก็เลยว่าคณาหรือแม้แต่แสบเองเนี่ยนะผมก็ไม่เคยลุ้นมงใหญ่เลยนะ จนกระทั่งนี่แหละ เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาผมว่าคณามีลุ้นมาแต่เดี๋ยวพูดอย่างเงี้ยจะกลายเป็นยึดติดดิผมบอกแล้วคณาไม่ต้องยึดติดผมรู้แล้วที่ผมจะพูดอะไรอย่างหนึ่งแล้วลืมนะพอดีไม่ได้จดโพยไว้ เอาจริงๆนะ แกไม่ต้องกังวลว่าจะต้องได้มงใหญ่เลยขอเพียงติดท็อป 10 เลย มีโอกาสได้งานสูง โอเค top five ดีกว่านะสุดยอดแสบจะไป top three แล้วผมว่าไม่จำเป็นเลย top five นี่แหละอยู่ในสไตล์ของบอสเนี่ยแค่นี้ก็พอแล้ว ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลุยไปเราไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะเลยลุยคณายังไงได้อยู่แล้วผมเชื่อเลยครับถ้าคณาลุยอย่างเดียวนะไม่ต้องคิดอะไรเยอะ โอเคมีคอมเมนต์ก็มาดูว่า work ไม่ work ก็ปรับเท่าที่ปรับได้เท่าที่ต้นทุนเรามีเท่าที่สติปัญญาเรามีเท่าที่ทุกอย่างเรามีแล้วก็ทำไปเลยเชื่อในหัวใจผมเชื่อว่าถ้าคณาเชื่อในหัวใจตัวเองเนี่ยนะทำได้มีลุ้นมงใหญ่เลยนะไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปคิด ความคิดมันทำลายคนมาเยอะผมมาโดนความคิดทำลายมาเยอะมาก นะครับไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปเครียดทำไปเลยเต็มที่นะครับ แล้วก็เรื่องอื่นๆเรื่องต้นทุนค่าใช้จ่ายอะไรนะประหยัดได้ก็ประหยัดไม่ต้องไปเต็มที่ขนาดนั้นนะ ที่เต็มที่คือตัวเราหัวใจของเราพลังของเราเต็มที่แต่ไม่ต้องคิดเยอะนะมีลุ้นมงใหญ่หรือต่อให้ไม่ได้มงใหญ่ก็ได้ top 5 top 10เนี่ยผมว่าได้แน่ๆเลยนะแต่ตอนนี้ยังไม่ต้องไปคิดเรื่องนั้นเดี๋ยวมันจะฟุ้ง เราคิดแค่เอามงจังหวัดให้ได้ก่อน แล้วจังหวัดที่2อย่าลงไม่ได้ไม่เป็นไรจังหวัดที่3ก็มีจังหวัดที่4ก็มีผมเชื่อว่าไม่เกิน3จังหวัดคณาได้มงแน่นอนนะแล้วลุยต่อไปเอาแค่นี้นะเอากฎดีกว่าคณาควรจะ ลงที่จังหวัดไหน1กรุงเทพผมเชียร์จังหวัดนี้2มีแฟนคลับเม้นมาว่าชลบุรี2ชลบุรี3เชียงใหม่นะเชียงใหม่เนี่ยผมไม่โปรดเพราะจะชนกระแสแต่ไม่เป็นไรครับลงก็ลงนะครับ3จังหวัดนี้ จะลงจังหวัดไหนช่วยกดมานะครับแล้วก็อยากสนับสนุนช่องผมนะครับใน YouTube นะครับโอนเงินที่เลขที่บัญชีที่ให้ไว้ใน YouTube นะไม่รู้พูดคำว่า YouTube ได้ไหมแอปแดงนะแอปแดงนะครับผมคอมเมนต์ไว้นะครับ แต่ถ้าใครดูใน TikTok ก็ช่วยไปกดดูใน YouTube ให้ผมหน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยทั้ง YouTube และ TikTok นะครับโดยเฉพาะ TikTok ในช่วยติดตามผมหน่อยจะได้ครบพันและจะได้เปิด อะไรต่างๆได้แบบว่ายอดอะไรขายของอะไรต่างๆได้นะครับสวัสดีครับ